การก็จะราดลงไปบนนี้เลยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มซกๆกับหมี่แบบนี้นะคะ บอกไว้เลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยล้ำแล้วจ้า ลองทำกันดูนะคะ ทั้งผัดหมี่ซั่ว ทั้งน้ำจิ้มค่ะ ผัดกันไปเลยค่ะ หอมๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้น มีรสชาติทุกเส้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นอีก ผัดง่ายมากเลยนะคะ นี่เลย วันนี้การจะชวนทุกคนมาทำผัดหมี่ซั่วค่ะ แล้วก็การจะมาแบ่งปันวิธีการต้มเส้นขนาดไหน พอเวลาไปผัดแล้วเส้นยังจะมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญเลย การจะมาแบ่งปันวิธีการผัดให้ทุกเส้นมีรสชาติที่อร่อยลงตัวจ้า มาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ ก็จะใช้เป็นหมี่ซั่วนะคะ หมี่ซั่ว หมี่เตียว หมี่อายุยืนค่ะ นี่เลย ถุงนี้นะ อยู่ที่ สี่ร้อย กรัม พอต้มออกมาแล้วก็ได้เยอะมากๆเลย อันนี้การก็จะใส่หมูค่ะ การก็จะหั่นหมูลักษณะแบบนี้นะคะ สองขีดนะคะ ใส่เหมือดผักด้วย มีแครอทกะหล่ำปลีค่ะ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำ แล้วก็ต้นหอมท่อน มาสำคัญที่ขั้นตอนแรกขั้นตอนการลวกเส้นนะ ตั้งน้ำให้เดือดๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นหมี่ซั่ว ใส่ลงไปต้มเลยจ้า ในน้ำเดือดๆ พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็กระจายค่ะ มา กระจายกระจายเส้นนะ ให้ทั่วน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ แล้วการก็จะต้มจนให้เส้นเขามีความสุกนิ่ม สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือให้เราเตรียมน้ำใส่กระมังแบบนี้ไว้นะ พอเวลาเราเอาเส้นขึ้นนะคะ ก็จะเอาเส้นมาใส่ในน้ำเปล่า ในกระมังน้ำเปล่า เพื่อที่จะหยุดการสุกของเส้นนะคะแล้วก็พอเวลาเราต้มเส้นอ่ะอย่าทิ้งเขานะ นี่คอยเช็คเรื่อยๆค่ะ เช็คเรื่อยๆ ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวพอถ้าเส้นมันสุกเกินอ่ะ สุกเกินพอเวลาเราไปผัดอ่ะ เส้นเขาก็จะเละ การจะใช้เวลาในการต้มจริงๆเลยเนี่ย เต็มที่นะประมาณ สามสี่ นาทีไม่เกินนั้น พอเวลาต้มไปเรื่อยๆอะค่ะ เส้นเขามีความอ่อนนุ่มแล้วอ่ะ เขาก็จะสีจางลง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ การเห็นเส้นบวมๆแล้วก็เท่าที่การสัมผัสได้ ใช้ที่คีบลองสัมผัสดูแบบนี้ เส้นจะมีความนุ่มแล้วนะ นี่ค่ะ การก็จะพอแล้ว เดี๋ยวการลองชิมดูก่อนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เดี๋ยวการขอชิม ความสุกของเส้น เนี่ยประมาณสองนาที สามนาทีไม่เกินนี้ ถ้าชิมแล้วยังรู้สึกว่าเส้นยังจะมีความแข็งๆ อืม ยังกระด้างกระด้างอยู่นะคะ อีกสักนิดนึงค่ะ แต่ความเค็มอะค่ะ เขาเริ่มจางแล้ว โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ การไม่ได้ให้แบบว่าเละมากเนี่ย คือลักษณะของเส้นนะ คือเขาไม่ฝืนมือละ อ่า เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมา ตักเส้นนะคะ ใส่กระมัง เนี่ย วิธีการนี้จะทำให้เส้นนะคะมีความเหนียวนุ่ม หยุดการสุก ทำให้เส้นนะคะเขาคลายร้อนให้ไวที่สุดเลย เอาไปล้างผ่านน้ำสักสองสามน้ำแล้วก็ลองชิมดูค่ะ เขาเป็นเส้นที่แบบว่าเส้นจืดแล้วนะ ก่อนที่จะไปผัดเดี๋ยวกานจะมาพาทำขั้นตอนนี้ค่ะ เทเส้นใส่กระมังเลย เราจะมาทำการนวดเส้นกันก่อนมา ค่ะ จับเส้นนะคะเบาๆนะ ขยำขยำแบบเนี้ย เพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับเส้น ใช้วิธีการแบบนวดเบาๆอ่ะ ขยำขยำเขา สักเล็กน้อย ไม่นานเนาะค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะไปผัดอะค่ะ การจะทำวิธีนี้ก่อน การจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณครึ่งช้อน ไม่ได้เยอะนะ ซอสปรุงรสสักประมาณหนึ่งช้อน ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน นี่ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ ถึงแม้จะผัดกระทะใหญ่ขนาดไหนนะ การปรุงรสชาติก็จะง่ายขึ้น ถ้าทำขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วก็ รสชาติจะสม่ำเสมอทุกเส้น จะไม่เค็มเป็นหย่อมๆ จะไม่หวานเป็นหย่อมๆนะคะ อ้าวโอเคค่ะ เดี๋ยวกันลองชิมเส้นดูก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ของการอย่างที่บอกอะรสชาติกันไม่ได้แบบว่า ให้เข้มข้นมาก การสามารถเอาไว้กินกับกับ เอาไว้กินกับน้ำจิ้ม อืม เบามันก็เบาเกินไป การจะเพิ่มซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวสักอีกช้อนหนึ่ง นี่ค่ะ ประมาณนี้จ้ะ อืม โอเค มีความเค็มอร่อยอร่อยปะรสชาติเรียบร้อย เอาเส้นไปผัดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แค่นี้พอนะ น้ำมันพอร้อนนะ ใส่กระเทียมค่ะ ลงไปเจียว เห็ดหอมค่ะ ของการมีเห็ดหอมสองดอกนะ ใครมีมากกว่านี้ชอบเยอะก็สามารถใส่เยอะได้ เอากระเทียม เอาเห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะคะ เอาลงมาเจียวให้หอมเลย เห็ดหอมกับกระเทียมมีความเหลืองหอมประมาณนี้ค่ะ ใส่หมูค่ะ อยากจะให้หมูมีรสชาตินะ เดี๋ยวกันจะเพิ่มซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไป ถ้ารู้สึกว่าผัดยากให้เติมน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องเยอะนะ แค่นิดเดียว เสร็จแล้วผัดต่อค่ะ ผัดให้หมูสุกสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่ะ หมูสุกประมาณนี้ค่ะ ให้ใส่แครอทลงไป มากน้อยตามความชอบนะ แครอทใส่เป็นผักแล้วก็เพิ่มสีสัน ให้กับเมนู สามารถใช้ไฟแรงในการผัดได้เลยนะคะ อ่า หลังจากนั้นค่ะ แครอทมีความสุก หมูมีความสุกระดับนี้แล้วนะคะ การจะเบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะ ค่ะ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ค่ะ หาตะหลิวมานะคะ อีกอันนึงค่ะ ช่วยกัน ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการผัด เนี่ยค่ะ การที่เราปรุงเส้นเรียบร้อยแล้วนะ พอเวลาเราผัดแบบนี้เราไม่ต้องมาห่วงเรื่องการปรุงเส้นนะ มันจะทำให้เราแบบว่าผัดได้ง่ายขึ้น อ่า แล้วก็ให้สังเกตดูนะ คือการไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ แต่ว่าผัดเส้นออกมาแล้วคือเส้นไม่ติดกระทะนะคะ ชิมก่อน อืม รสชาติจะแบบว่า กลมกล่อมแบบอ่อนๆอ่ะ อืม รสชาติจะไม่ได้เข้มข้นนะ แต่ใดๆนั้นมีความหอม หอมกระเทียม หอมเห็ดหอม นี่ค่ะ ผัดจนแบบว่าเส้นนะคะ โดนความร้อนสุกค่ะ ทีนี้เราก็ยังเหลือผักอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในส่วนของกะหล่ำปีอะค่ะ แล้วเราก็เอาเส้นเนี่ยค่ะ กลบ ผัดให้กะหล่ำปลีสลบสลาย เราจะผัดให้แค่กะหล่ำปลีนะคะเขาสุกอะค่ะ เพราะว่าในส่วนของเส้นอะเราต้มมาจนเส้นเขาสุกแล้วนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะกะหล่ำปลีค่ะ มีความสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันดับสุดท้ายท้ายสุดเลยที่การจะใส่ก็คือต้นหอมหั่นท่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ให้ดูนะของการไม่ติดกระทะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ น้ำมันไม่ได้เยิ้มนะคะ นี่ ผัดแค่ว่าต้นหอมมาเขากินสดได้ ไม่ต้องผัดให้เขาเหี่ยวค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย เราก็จะได้ผัดหมี่ซั่วกันแบบง่ายๆ เส้นมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้น มีรสชาติทุกเส้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นอีก ผัดง่ายมากเลยนะคะ นี่เลย ผัดกันไปเลยค่ะ หอมๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ ผัดเส้นหมี่ค่ะ วิธีกินของการนะคะ การก็จะกินแบบนี้ค่ะ อันนี้นะ น้ำจิ้มค่ะ การก็จะราดลงไปบนนี้เลยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มซกๆกับหมี่แบบนี้นะคะ บอกไว้เลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยล้ำแล้วจ้า ลองทำกันดูนะคะ ทั้งผัดหมี่ซั่ว ทั้งน้ำจิ้มค่ะ